4-5 ปีที่แล้วค่ะผู้ก็ติดลบนี่คือหนักมากประมาณ11 ล้าน คือเพื่อนในวงการออนไลน์ก็แนะนำว่าให้ลองมาหาอาจารย์พอวันที่มาหาอาจารย์วันแรกอาจารย์ทักเลยค่ะว่าแบบวันนี้ชีวิตติดลบใช่ไหมกำลังเหมือนเลิกกับแฟนใช่ไหมคือหลายๆอย่างอะค่ะทั้งโดนโกงทุกอย่างเลยทุกอย่างมันตรงหมดเลย
ก็สำหรับคนที่นำไปใช้ก็ต้องประกอบด้วยความเชื่อ จงเชื่อว่าพิธีกรรมไม่ขลังเท่าพฤติกรรม
จริงๆอ่ะผู้เป็นศิษย์อาจารย์มาปีนี้ก็เข้าปีที่5แล้วค่ะแล้วก็ผู้เชื่อและศรัทธาในอาจารย์ไม่ได้เชื่อตามคนอื่นนะคะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้สัมผัสจริงๆผู้เชื่อและศรัทธาผู้ก็ได้ทำพิธีกับอาจารย์แล้วชีวิตผู้จากติดลบวันนั้น11 ล้านนะคะจนกลับมามี100 ล้านในวันนี้ได้
เมื่อคนเอาไปใช้ก็ควรเปลี่ยนการใช้เงินการทำตัวการพูดคุยทุกอย่างอยู่ในระบบของศีลธรรมถ้ามันมีศีลธรรมของเอาไปมันก็ต้องดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
สำหรับใครนะคะที่ได้บูชาน้ำแร่ขวดครูในพิธีวันนี้นะคะซึ่งเป็นขวดครูที่อาจารย์คัมภีร์เนี่ยเป่าคาถาปลุกเสกและสวดถึง7วัน7คืนนะคะเอาไปใช้เนี่ยเห็นผลเป็นอัศจรรย์ทันตาอย่างแน่นอนใครที่ดวงตกชีวิตตกต่ำนะคะอยากพลิกชีวิตแบบผู้นะคะผู้แนะนำให้รีบบูชาขวดครูในพิธีเลยค่ะ วันนี้ผู้ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่ผู้ท้าให้ลอง